นี่ไม่ได้ไปเล่นการเมืองนะลูกนะนี่พูดถึง ความรักประเทศชาติบ้านเมือง เราพูดถึงสิ่งนี้ เราไม่ได้เป็นการเมืองกับใครนะ นั่นพอเราบวชมาเราต้องการ เป็นพระอรหันต์ไปปณิพานนู่นแต่ไม่ประเทศชาติบ้านเมืองเป็นแบบนี้อ้าวเรายังไม่ตายนี่ ถ้าเราไม่สู้เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองด้วยกันเนี่ย ไม่เป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าขวัญกำลังใจให้กับทหาร และ อุบาสกอุบาสิกาที่หนีสงครามหลวงปู่ก็เลวกว่าหมาเจ้าจ๋า เลวกว่าเจ้าสามขานั่นน่ะ ที่ช่องโอบกนั่นน่ะ มันเบื่อหน่ายนั่นลูกเนี่ยแต่เห็นอย่างนั้นน่ะ มันเบื่อหน่ายไงก็เบื่อหน่ายคนไม่รักชาติเนี่ย ไอ้เบื่อหน่ายที่ไอ้พวกมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วไม่รักประเทศชาติบ้านเมือง ไม่รักศาสนาไม่เทิดทูนสถาบัน นั่นเรื่องของเรื่องมันเห็นลูกเขามาวานนี้ก็ยังเป็นเด็กเขาก็ยังโอ้ย รักประเทศชาติบ้านเมืองรักศาสนาสถาบันนี่แหละเราพูดถึงว่าถ้ามีเด็กหนุ่ม ที่มีไอ้ จริตนิสัยดีๆแบบนี้ สักหลายล้านคนนี้โอ้ประเทศไทยเจริญรุ่งเรืองลูกนะ นี่แหละพระเราก็เข้าไปปลูกใจลูกหลานเขาที่ให้เขารักประเทศชาติบ้านเมืองรักศาสนาสถาบันนั่นนะใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าได้พากัน บ้าบอคอแตกกันอยู่งี้ ทำยังไงจะได้กฐินมากเห็นไหมล่ะขึ้นป้ายกฐินแล้วนั่นขึ้นป้ายพระป่าแล้ว ไม่เห็นอยู่บ้านเมืองก็จะล่มจะจมแล้วไม่ดูหรือไง ขึ้นกฐินแล้ว ขึ้นป้ายกฐินแล้วว่าออกพรรษานี่กฐินวันตีตอนนั้นขึ้นแล้ว อันนี้มันเลิศกว่าประเทศชาติบ้านเมืองหรือไง หลวงพ่อก็จะถามถ้ามีประเทศชาติบ้านเมืองพวกเธอจะอยู่ได้เหรอ จะให้ใครมากราบมาไหว้พวกเธอพวกเธอก็นั่งให้เขาเชือดคอเล่นเหมือนอยู่ที่นลันทาหรืออินเดียในปีนั้นเหรอ หรือจะยังไงหรือที่เหมือนที่เวียดนามใต้ในปีนั้นเหรอในปี0506นั่นเหรอ หรือยิงทิ้งยิงทิ้งยิงทิ้งก็เหมือนหมูเหมือนหมาตัวหนึ่งนั่นนะ ถึงเวลาที่เราจะรวมตัวกันสามัคคีกองเกียร์เป็นหนึ่งเดียวกันนะลูกนะ นั่นเป็นขวัญกำลังใจให้กับทหารกล้า แล้วเป็นหลักเป็นเกณฑ์มีหลักมีเกณฑ์เป็นล่มโพล่มไทรอยู่ตามธรรมตามวินัยให้โลกให้สงสารก็เห็นว่านี่คือพระแท้ หลักธรรมหลักวินัยจะต้องไม่จางหายมันคนบุรี ต้องกล้าต้องอาจต้องหาญปกป้องหลักธรรมหรือวินัยด้วยต้องกล้าต้องหาญต้องกล้าต้องอาจต้องหาญปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองสถาบันด้วยนั่น มันต้องไปด้วยกันชาติศาสนาสถาบันนั่น นี่คือทางมรรคทางผล ถ้าไม่มีประเทศชาติบ้านเมืองเธอจะเอาแผ่นดินไหนล่ะ ทำจิตภาวนา อย่าลืมว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของชาวพุทธเราเนี่ย ที่พระมหากษัตริย์ที่เลิศที่ประเสริฐพระเจ้าตากสินมหาราชเอาเลือดทาแผ่นดินนะลูกนะ มันต้องคิดถึงจุดนั้นที่ จะเป็นบ้ากันเหมือนที่เห็นนี่เนี่ย นี่ก็ถ้าเรา พร้อมกัน